สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ได้นำสูตรขนมเนื้อนวลหรือว่าคุกกี้ไข่เค็มมาฝากเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นุ่มละมุนทำง่ายมากเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้จะทำแป้งอยู่สองสีนะคะ เป็นสีขาวธรรมดาแล้วก็สีช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ปริมาณส่วนผสมตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ พี่แปะไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ปริมาณส่วนผสมของรสช็อกโกแลตในคลิปนี้พี่ไม่ได้ใส่ไว้ให้นะคะ เพราะใช้ปริมาณเท่ากันกับสูตรสีขาวเลยค่ะ แค่เพิ่มผงโกโก้เข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันให้ไปกดดูตรงคำอธิบายใต้คลิปกันเลยค่ะ พอคนส่วนผสมที่เป็นของแห้งเข้ากันดีแล้วเราก็นำมาร่อนอีกสองครั้งค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ผสมแป้งพี่ร่อนไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นอยู่สามรอบค่ะ ทำไมถึงร่อนหลายรอบนะคะ เพื่อเนื้อขนมของเราจะได้เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ใครจะร่อนรอบเดียวก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ พอร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ค่อยๆเททีละนิดนะคะ คนไปด้วยค่ะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีนะคะ ค่อยๆเทลงไปไม่ต้องใส่ทีเดียวค่ะ บางทีอาจจะใช้ไม่ถึงนะคะ ความชื้นของแป้งแต่ละถุงก็จะไม่เท่ากันค่ะ พอพี่ใส่ไปทั้งหมดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ คนให้พอเข้ากันเลยนะคะ ในส่วนนี้ใครจะใช้เป็นเนยละลายก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเนยก็จะมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำมันพืชใช้ได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ เราจะนวดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องนวดนานค่ะ เอาแค่พอปั้นได้แบบนี้นะคะ ใส่ถุงหรือว่าปิดแล็บพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ พอใส่ถุงพักไว้แบบนี้แล้วมาทำสีช็อกโกแลตกันต่อเลยนะคะ ขั้นตอนการทำเหมือนกันเลยค่ะ พี่ไม่ได้ขึ้นส่วนผสมไว้ให้นะคะ ใช้ปริมาณเท่ากันค่ะ เพิ่มแค่ผงโกโก้ลงไปนะคะ ทำแป้งเสร็จทั้งสองสีพักไว้ สิบห้า นาทีเลยค่ะ ระหว่างที่รอแป้ง สิบห้า นาทีเราก็มาอบไข่เค็มกันไว้ก่อนนะคะ เป็นไข่แดงเค็มค่ะ ของพี่ซื้อมาแบบนี้นะคะ ก็จะนำไปอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สิบ นาทีค่ะ พออบเสร็จก็เอามาแบ่ง หนึ่ง ฟองให้แบ่งเป็น สาม ก้อนนะคะ แบ่งไส้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแบ่งแป้งกันค่ะ สำหรับขนาดของแป้งนอกนี่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ถ้าใครชอบขนาดพอดีคำนะคะ หนึ่งลูกหนึ่งคำก็ประมาณ เจ็ดแปด กรัม หรือ หรือว่า สิบ กรัมได้เหมือนกันค่ะ แต่ในคลิปนี้ที่พี่ทำประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ จะกัดได้ สอง คำค่ะ ใครชอบลูกใหญ่ก็ทำเอาเองนะคะ ในสูตรนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ สามสิบสี่ ก้อนค่ะ ไส้ไข่เค็มที่แบ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ก้อนละ แปด กรัมค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็มาห่อกันแบบง่ายๆเลยค่ะ แค่กดแป้งให้แบนแบบนี้นะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ค่อยๆดันนะคะ ปิดให้มิดค่ะ คลึงเบาๆให้เป็นลูกกลมๆก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องคลึงแรงค่ะ ทำแบบนี้ไปจนเสร็จเลยค่ะ ส่วนไส้ช็อกโกแลตนะคะ ก็จะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพแบบนี้ลงไปเลยค่ะ ปริมาณนี้แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ ห่อง่ายๆกันเลยนะคะ รับรองอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ พอตัดมาตอนที่ห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ของพี่ก็จะใส่ถาดไม่หมดนะคะ จะอบสองรอบค่ะ รอบแรกก็จะเป็นสองถาดซ้อนกันแบบนี้นะคะ ถ้าใครอบพร้อมกันสองถาดให้เปิดพัดลมด้วยค่ะ หรือถ้าไม่เปิดพัดลมก็ให้สลับถาดล่างขึ้นถาดบนนะคะ จะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ จะใช้เวลาอบอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ อบได้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ยกถาดขนมออกมาทาไข่แดงก่อนนะคะ ยังไม่ต้องปิดเตาค่ะ ทาไข่แดงทั้งหมดสองรอบนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่น้ำมันพืชแล้วก็สีน้ำตาลสำหรับทาหน้าช็อกโกแลตนะคะ ทาวนครบทั้งสองรอบแล้วก็นำเข้าไปอบอีกประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ พอสุกแล้วก็ออกมาวางพักให้เย็นค่ะ ก่อนที่จะเก็บใส่กล่องหรือว่าใส่โหลแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วนะคะ ขนมเนื้อนวลไข่เค็มหรือว่าคุกกี้ไข่เค็มค่ะ สูตรนี้เนื้อเนียนละเอียดมากเลยนะคะ เพื่อนๆชอบไส้แบบไหนก็สามารถใส่ลงไปกันได้เลยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ